ท่านผู้บริหารบริษัทกิฟฟารีน ท่านเจ้าของกิจการเครือข่ายกิฟฟารีนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้นะครับในหัวข้อนะครับ คิดอะไรทำอะไร ในกิฟฟารีนนะครับ180 บาทเป็น180 ล้านนะครับจริงๆแล้วความคิดของผมนะครับเงิน180 บาทนะถ้าคิดเป็นเรื่องเงิน มันก็น้อยใช่ไหมครับ มันน้อยจริงๆเลย180 บาทออกไปชวนคน5คน ไม่มีใครสมัครเลิกเสียก็ได้แค่180 บาทใช่ไหมครับเลิกไป6คน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมอง180 บาทนั้นมันเป็นโอกาสของผมที่เข้ามาอยู่ในบริษัทกิฟฟารีนในบริษัทที่ดีๆนะครับบริษัทที่เราเห็นแล้วมีคนสำเร็จต้องเยอะแยะมากมายนะนั่นเป็นโอกาสของเรา นะครับมารู้จักกันก่อนดีกว่าผมเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจบการศึกษาป.4 ก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดระยองไปเฝ้าที่แปลงนี้อยู่นะครับอยู่กับเฒ่าแก่ตั้งแต่วันละ13 บาท นะครับ13 บาทอยู่มา 8-9 ปีได้วันละ35 บาทความรู้สึกลึกๆนะครับ ผมอยากมีรายได้มากกว่านี้ผมคิดว่าผมน่าจะมีรายได้มากกว่านี้นะคิดอยู่ตลอดเวลาแต่มันคิดได้แต่มันไม่มีทุนแต่มันก็ทำไม่ได้นะครับแล้วผมก็ผ่านงานมาหลายอาชีพมากนะครับเดี๋ยวผมเล่าย่อๆเพียง2อาชีพพอนะครับแล้วก็มีคนมาชวนผม ไปขายไอติมเขาบอกขวัญไปขายไอติมดีกว่าได้วันละ200ผมมาคิดอยู่200กับ35เนี่ยมันกี่เท่ามันต้อง 5-6 เท่าถ้าเป็นท่านไปไหมครับ ไปแล้วผมไปนะครับไปขายเลยนะครับแต่เขาบอกว่าอย่าขายทับเส้นเขาผมขายไอติมอยู่8ปีนะครับ8ปีนะครับ200ไปขายอยู่8ปีค่าแรง ประจำทั่วไปนะครับในไร่มาเป็น100 บาทผมขายได้200คือเท่าเดียวแต่ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกนะครับพอดีขายไอติมอยู่8ปีมอเตอร์ไซค์เก่าพังบ่อยซ่อมเป็นก็เลยนะครับมีคนมาชวนมาเปิดอู่เขาบอกว่าเขาเปิดอู่อยู่แต่เพื่อนเขาบอกมีรายได้วันละ 2,000 ถึง 3,000 บาทนั้นค่าแรงประจำแค่100 บาท ผมไปเปิดอู่เลยครับได้ 2,000 ถึง 3,000 บาทจริงๆแล้วผมก็เปิดนะครับมานานมากเลยนะครับแล้วทำไร่สับปะรดคู่ไปด้วยนะครับนี่แหละครับคนนี้คุณสมฤทัยเนี่ยนะครับ ผู้แนะนำสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับเรานะครับคุณพยาวเนี่ยก็ทำบัตรซื้อสินค้าใช้แต่เขาไม่ได้ชวนโดยตรงเข้ามาขับรถมาอู่ข้างๆบ้านมาชวนคนข้างๆบ้านเป็นช่างเสริมสวยเป็นอสม.เป็นคนพื้นที่แต่คุณพยาวเป็นคนแปดริ้วไม่รู้จักคนเลยฝ้าเต็มหน้าคุณพยาวเนี่ยจบปริญญาตรีแล้วก็ไปเป็นสาวโรงงานสับปะรดแล้วก็ย้ายมาเป็นครูนะครับแล้วก็ผมพอแต่งงานเสร็จแล้วผมบอกออกมาทำไร่สิ่งที่ได้มาคือ ฝ้านะครับถ้าไม่มีฝ้าจะไม่รวยเหมือนลุงยุทธมึง <laughs> นี่แหละครับเพราะฉะนั้นคุณพยาสมัครและซื้อสินค้าใช้พอซื้อสินค้าใช้ปั๊บ ท่านคิดว่าสองคน คนพื้นที่น่ะเป็นอสมเป็นช่างเสือกับคุณพยาวใครสำเร็จ คุณพยาวเป็นไดมอนด์ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่คนนั้นยังไม่เคยใช้สินกิฟฟารีนเลย เพราะนั้นไม่อยู่ที่ใครมาอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมครับคุณพยาวก็ใช้สินค้าคุณแม่ทีมเขาบอกให้จับประชุมกลุ่มย่อยที่บ้านก็ไปจับประชุมกลุ่มย่อยผมก็ไปอยู่ด้วยแต่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นงานเล็กๆผมไม่ได้สนใจอะไรพอสิ้นเดือนได้417 บาทคุณพยาวไม่เอาเขาบอกพี่ทำก็พี่ก็เอาไปก็พี่มาบรรยายในที่บ้าน แต่เขาบอกว่าเงินของน้องตีเอาไปเถอะแล้วต่อมาเขามาชวนคุณพยาวมาที่กรุงเทพ ที่นี่ครับผมขอรวบรัดเนี่ยกลับไป ทำเลยนะครับทำกิฟฟารีนเดือนที่2ได้ 4,000 ตำแหน่งอะไรผมไม่รู้ นะครับพอเดือนที่3ได้10,000แต่รู้สึกว่าที่บ้านนะครับอู่กับบ้านห่างกันกิโลครึ่งคุณพเยา จะไม่ดูแลไร่สับปะรดจะไม่ดูแลลูกจะไม่ดูแลผมนะครับวิ่งงานอย่างเดียวเลยผมก็บอกว่าไม่ต้องทำก็ได้ นะครับ10,000ก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยหรอกเพราะวิ่งต้องเยอะแยะเราทำก็มีได้เกินเฉียดแสนเดือนละเป็นแสนใช่ไหม มีอยู่คำเดียวที่ผมเถียงไม่ได้ เขาบอกว่าเขาเรียกผมทิศนะครับทิศนะทำงานคนเดียวที่บ้านนะใช้กัน7 คนทิศทำงานได้คนเดียวอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ได้แต่ถ้าเกิดทิศทำงานไม่ได้และก็ใช้ที่ไหนเขาจะใช้เงินที่ไหน ผมเถียงไม่ได้ครับผมก็ปล่อยกระทำแล้วผมก็จะขับรถช่วยไปส่งตรงนู้นส่งตรงนี้ไปส่งของไกลนะ ของถุงเดียว 1,500 นั่งคุยไปชั่วโมงผมนอนในรถสูบบุหรี่ฟุ้งรถปิกอัพเก่าๆมาปั๊บผมใส่แวดเลยนะครับผมใส่แวดเลยนะครับแล้วก็เริ่ม นะครับเริ่มส่งตรงนู้นส่งตรงนี้พาไปหาคนนู้นอยากให้ขึ้นตำแหน่งนะครับแล้วพาเริ่มมีทีมงานปั๊บเนี่ยครับเริ่มมีทีมงานให้ไปประชุมที่เขาใหญ่มอนซ่าดูผมติดเนี่ยดูหน้าผมเป็นคนขี้เก๊กคุณพยาวกลัวหงองเลยนะครับกลัวหงองเลยนะครับเพราะเป็นคนดุมากนะครับแล้วพูดจาไม่เพราะผมไม่ได้เต็มใจไปประชุมนะครับพอนั่งประชุมปั๊บเนี่ยนะผมรู้สึกว่ามันเป็นงานเล็กๆอ่ะแล้วก็พอนั่งปั๊บแม่ทีมก็อยากให้เข้าห้องประชุมผมก็นั่งนะครับผมก็นั่งแม่ทีมก็เลยผมก็เลยแม่ทีม แล้วเสร็จแล้วผมไม่ได้ฟังหมอไม่ได้ฟังใครหรอกผมลงไปข้างล่างไปดูรถที่จอดเต็มไปหมดเลยอะรถติดสติ๊กเกอร์กิฟฟารีนคันนึงหลายแสนบาทโอ้โหผมเห็นแค่มิตซูแค่โตโยต้าผมก็โอ้โหคนระดับนี้เขามาทำกิฟฟารีนกันเหรอ เห็นความยิ่งใหญ่ปั๊บเนี่ยกลับไปเลยครับ ผมไม่เห็นเนี่ยครับมาบ่อยๆปั๊บผมเห็น คุณวิรยุทธ์เนี่ยนะครับโชว์สลิปมีรายได้นะครับเดือนหนึ่ง400,000 บาทตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆผมทำนะครับไปชวนเพื่อน เพื่อนนะครับผมเป็นคนฟอร์มจัดหน้าดวงใจกับสีหน้ามันจะเหมือนกันพอไปชวนปั๊บเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาไม่พอใจเขาไม่เห็นด้วยกับเราสีหน้าผมออกทันทีเลยเพราะเราไม่เคยไงเราเก็บไม่อยู่ไงผมก็ตัดสินใจไปชวนคนที่ไม่รู้จักทั้งนั้นเลย ไม่รู้จักหรอกไปชวนนะครับไปชวน แล้วก็แล้วกันไปถ้าเกิดเขาไม่สมัครก็แล้วก็แล้วกันไปผมไปชวนคนจากไม่รู้จักเลยแต่ผมรู้ผมพูดไม่เป็นแต่ผมรู้ผมทำงานเป็น ผมจะอย่างพัทยามีประชุมผมจะหาตารางประชุมอย่างเดียวพาคนเข้าพัทยา ฉะเชิงเทราประชุมพาคนเข้าระยองพาคนเข้าพัทยาศรีราชาเขตนั้นเลย ผมใช้เวลาประมาณ8 เดือน ขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์นะครับขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์ ตอนแรกเนี่ยผมเข้ามานินทาผมไม่เชื่อหรอกลุงยุทธมีรายได้ขนาดนั้นนะครับแต่ผมต้องนั่นคือความรู้สึกเฉยๆไงความรู้สึกของเรานะครับเพราะนั้นต้องใช้เหตุผลจับผิดและเรียนรู้แล้วผมกล้าทำเลยเพราะความรู้คุณหมอตั้มบอกความรู้อะไรนี้ จำได้ไหม มีค่าที่สุดความรู้ไม่รู้ทุกๆอย่างจะมีค่าไม่สุดไม่ว่ารู้เรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละผมว่าความรู้จากกิฟฟารีนนี่แหละครับเอาละพอขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์ผมเริ่มปิดปิดเปิดเปิดอู่ผมคิดอะไรกับกิฟฟารีน ผมคิดว่าผมใช้เวลาเปิดอู่มา10 กว่าปี ผมมีได้นะครับก็พอกิฟฟารีนเดือนคือหลักแสนเหมือนกันนะครับตอนที่ขึ้นพาราไดซ์ผมมีได้ประมาณ 90,000 ถึงแสนบาทต่อเดือนนะก่อนทำยอด 60,000 นะครับผมคิดว่า10 กว่าปีที่เปิดอู่ ทำเต็มเวลา10 กว่าชั่วโมงผมจินตนาการต่อไปอีกประมาณ5 ปีถึง10 ปีอายุต้องมากขึ้นงานก็ต้องทำได้น้อยลง คู่แข่งก็มีอีกแล้วอู่ข้างๆบ้านปิดไป2อู่แล้วอู่ลุงหัวก็อู่ลุงลินต่อไปก็ต้องเป็นอู่ลุงขวัญผมคิดแบบนี้แล้ว ผมมาทำกิฟฟารีนเนี่ยผมเคยปิดอู่4 ทุ่มแต่ผมแรกนะครับผมมาปิด5 โมงเย็นรายได้จากอู่ตกไหมตกแต่ผมรู้ผมต้องได้จากกิฟฟารีนวันอาทิตย์ไม่เคยปิดจะได้ถึง 5,000 แต่ผมปิดวันอาทิตย์เพื่อไปประชุมผมแลกตรงนั้นรายได้จากอู่ตกไป 2-3 หมื่นแต่ก็ยังได้อยู่สองงานรวมกันแลกประมาณได้ประมาณแสนกว่าบาท 160,000 170,000ผมว่าผมอยู่ได้นะครับ ผมว่าผมอยู่ได้สบายๆเลยแต่ผมมาคิดอีกทีว่าคนเราเนี่ยนะครับอายุก็มากแล้วแล้วจะเอาเวลาไหนไปเก็บเล็กผสมน้อยผมคิดว่า เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะไปอยู่ตรงไหนให้มีค่ามากที่สุด เพราะอยู่กิฟฟารีนเพียงไม่กี่ชั่วโมงยังได้ขนาดนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะทิ้งงานนี้แล้วเพราะว่ามันเป็นชีวิตของผมนะครับแค่จบป.4 แต่เปิดอู่ได้เป็นเจ้าของกิจการที่ไม่ได้เยอะผมตัดสินใจปิดอู่นะครับแล้วมาทำกิฟฟารีนนะครับพอปิดปั๊บเนี่ยผมใช้เวลาอีก2 ปีขึ้น Exclusive Paradise อีก3 ปี ขึ้น Grand Paradise แล้วอีก5 ปีก็ขึ้น Diamond Grand Paradise ในวันนี้นะครับ ขึ้น Diamond Grand Paradise นี่ครับงานเขาเป็นเครื่องมือใช่ไหมครับ คุณภาพชีวิตอยู่ที่งานเราทำนี่เงินใช้เวลา2เดือน1หอบแต่ก่อนใช้เวลาเดือนหนึ่งได้ปึกหนึ่งซ่อมรถตอนนี้ใช้เวลา2เดือนนะครับแล้วก็นี่ที่หอของลูกนะครับหอลูกหอบเงินมาซื้อรถนะครับนี่ใช้เวลา2เดือนถ้าเป็นลงยุทธเดือนละหอบผม2เดือนหอบต่อไปก็เดือนละหอบเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเราทำไม่หยุดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้มาโอ้อวดเพราะงั้นมันเป็นเครือข่ายไงครับให้ผมไปทำงานอย่างอื่นก็ได้ตามที่เขาจ้างนะครับเพราะฉะนั้นคนสำเร็จตรงนี้มากมายนะครับตอนนี้ 500,000 พรหัสแต่ข้างนอกที่เราไปชวนคนน่ะเขาจะบอกว่างานแบบนี้จะรวยเป็นบางคนเท่านั้นแต่ผมมาคิดดูแล้ว เจ้าของอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่มีใครรวยเลย ในประเทศได้แต่ดีขึ้นแต่มาอยู่ในกิฟฟารีนมีคนรวยมากที่สุดเพราะงั้นงานกิฟฟารีนรวยเยอะนะครับแต่คนเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นมันเป็นเครือข่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไปเปิดเครือข่ายตรงนี้ได้ไหมได้เราเป็นเจ้าของนะครับเราเป็นแค่ลูกข่ายแต่ถ้าเกิดเรามาทำกิฟฟารีนนะครับเราเป็นเจ้าของเครือข่ายคำว่าเจ้าของเครือข่ายสามารถสร้างเครือข่ายได้ใช่ไหมครับถ้าเราเปิดเครือข่ายอื่นเราสร้างไม่ได้นี่ครับเพราะนั้นมันถึงรวยได้ไงครับคำว่าเครือข่ายจะต้องรวยได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเข้า มาเป็น Diamond Grand Paradise เป็นเจ้าของเครือข่ายแล้วแล้วท่านมาใหม่ๆในวันนี้ท่านจะสายไปไหมครับ ไม่สายนะครับบางคนบอกโอ้ฉันไม่ทันแล้วฉันไม่สายไม่สายครับเพราะว่าตอนนี้นะครับท่านลองนึกตามผมว่าการทำกิฟฟารีนคือย้ายที่ซื้อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนแถวบ้านเราญาติเราซอยเดียวกับเราคนที่ทำงานของเราอยู่อีกประมาณ 90% ไม่มีคำว่าสายไม่มีคำว่าตันอย่างแน่นอนนะครับเชื่อได้เลยนะครับ ไม่มีคำว่าสายและไม่มีคำว่าตันนะครับวันนี้ ในห้องนี้มีโทรศัพท์มือถือทุกคนไหมครับ แล้วมือถือผลิตอยู่ตลอดเวลาไหมครับตอนนี้ เขามาขายให้ใครล่ะ นักศึกษาจบมาปีเท่าไหร่ เขาไปทำงานที่ไหนกันทั้งๆก็มีครบอยู่แล้วทุกๆโรงงานมีพนักงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าตันในโลกนี้ผลิตกันอยู่ตลอดเวลาไม่มีคำว่าตันกลัวอะไรกับกิฟฟารีนใช้แล้วหมดไหมครับ หมดแล้วซื้อซ้ำไม่มีคำว่าตันต่างคนต่างก็จะสร้างโก คนไหนจะสร้างโกก็ต้องหาญาติของเขาใช่ไหมครับตอนเราจะขึ้นโกแล้วก็วิ่งหาทั้งหมดญาติเลย พอหมดแล้วจะไปหาใครเมอร์คิวรีจูปิเตอร์ตันแล้วเราต้องสร้างโกไงครับสอนให้คนสร้างโกไปเขาก็จะสร้างของเขาเองเขาจะหาญาติของเขาเองโกสตาร์มีรายได้ประมาณ10,000 บาทถึง 50,000 บาททำไมจะไม่ทำใช่ไหมครับ เคยเห็นไหมโกสตาร์รายได้ 50,000 มีไหมครับ โกสตาร์ทำยอด 200,000 นะทำไมจะไม่ได้ 50,000 นะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นชีวิตเราเลือกเองได้ทำอย่างไรได้อย่างนั้นที่ผมไม่เจอมาแล้วทำให้มีความรู้สึกว่าท้อแท้คนที่พูดก็ท้อแท้เพราะฉะนั้น ที่ผมมาเจอมา4ข้อหนักๆนะครับ ชีวิตเราเลือกเองได้ทำอย่างไรได้อย่างนั้นถ้าปลูกขนุนคงไม่ได้ทุเรียนท่านว่าจริงไหม ผมว่ามีคนเขาบอกว่าฟ้าลิขิตให้ผมมาเป็นกิฟฟารีนผมยังไม่ได้อ้าปากพูดเลยขึ้นรถไปแล้ว เป็นผอ.ด้วยเขาบอกจริงๆแล้วคนเราน่ะลิขิตชีวิตตัวเองนะอยากเรียนตำรวจก็เป็นตำรวจอยากเป็นหมอก็เรียนหมอใช่ไหมครับเรียนตำรวจเรียนหมอแล้วพอโตขึ้นมาเปิดร้านอาหาร ฟ้าลิขิตหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเขาเลือกเองเพราะนั้นผมว่า เราลิขิตชีวิตตัวเองข้อที่สองเขาบอกว่าเป็นพรสวรรค์ แต่ความรู้สึกของผมนะครับไม่ใช่เกี่ยวกับคนอื่นผมบอกมันอยู่ที่การฝึกหัดนะครับถ้าเกิดมีพรสวรรค์ 90% แต่ฝึกหัดเพียง 10% จะเก่งไหม ไม่เก่งถ้ามีพรสวรรค์แค่ 10% แต่ฝึกถึง 90% ถ้าว่าเก่งไหมครับเพราะนั้นมาอยู่ที่การฝึกหัดผมจะพูดกิฟฟารีนบ่อยๆพูดหัดพูดตลอดเวลามาคืนก็หัดพูดนอนไม่หลับมาเป็นอาทิตย์แล้ว ขึ้นมาเวทีก็ชอบพูดบนเวทีที่ไหนเลยครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ตื่นเต้นเขาก็บอกว่าตื่นเต้นผมก็ตื่นนะครับไม่ตื่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวาสนาหรือเปล่าผมบอกว่าถ้าวาสนานะจะต้องรอ แต่ผมว่าผมลงมือทำ นะครับไม่รอนะผมจะไม่รอวาสนาสุดท้าย โอ้ยคนอื่นเขาก็ทำมาเยอะแยะทำไมเขาถึงไม่รวยทำไมรวยเป็นบางคนทำไมมียอดเยอะเป็นบางคนดวงเข้ามาทางกิฟฟารีนหรือเปล่า ผมก็หลอกว่า <laughs> มันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ที่เราทำดีต่างหาก ข้ามาดูการทำการขั้นตอนการทำงานของผมนะครับขั้นตอนการทำงานของผมนะครับมาดู ข้อที่1เลยครับสำหรับคนใหม่ที่จะทำนะข้อ1ต้องเปิดใจตัวเองก่อนที่จะไปคุยกับคนอื่นคุยกับคนในบ้านและคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนว่าจะเอาจริงไหมกับกิฟฟารีนเราเห็นแล้วเรามีโอกาสแล้วนะครับข้อที่2นะครับต้องเปิดใจใช้สินค้านะครับใช้สินค้านะครับตอนนี้ก็พูดกันประจำและเรียนรู้สินค้าแผนจะได้รู้ว่ามันกี่แผนเนี้ยมันขึ้นตำแหน่งเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อจะไปคิดให้เขาผู้บริโภคฟังผู้บริโภคก็สามารถขึ้นตำแหน่งได้ใช่ไหมครับเพื่อจะได้ซื้อของถูกลงแล้วข้อที่4แล้วไปเล่าเรื่องนะครับสิ่งที่เรารู้เนี่ยให้เขาฟังไม่ได้ไปชวนไปเล่าให้เขาฟังโดยที่ผมไม่เคยตั้งความหวังว่าจะได้หรือไม่ได้ไปเล่าเพื่อฝึกตัวเองให้เก่งก่อนแต่ที่ผมเจอเยอะๆพออยากทำปั๊บเปิดใจปั๊บชวนเลยไปเล่าเลยแล้วจะได้ไหมครับ พอเล่าไม่ได้ให้ย้อนไปหาข้อที่2พอทำข้อที่4ไม่ได้ย้อนหาไปข้อที่2ข้อที่3ต่อทำแบบนี้ประจำเลยมันมีอยู่แค่นี้เองที่ผมทำงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละและอีกอย่างเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยผมทำปั๊บเนี่ยมันไม่ได้คนแต่ผมต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราไม่เป็นเราเพิ่งเข้ามาเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรและก็ยอมรับสถิติการชวนคนเนี่ยชวนสัก10คนได้3คนชวนเท่าไหร่ได้เท่านั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรายอมรับความเป็นจริงปั๊บเนี่ยเวลาชวนคนปั๊บเนี่ย ถ้าไม่ได้คนไม่สมัครไม่เห็นด้วยผมถือว่าเอาเขาอาจจะไม่ชอบเรานะครับหรืออาจจะเขาไม่เข้าใจผมจะโทษตัวเองตลอดเวลาผมจะไม่โทษเขาว่าทำไมเขาไม่สมัครผมก็กลับมาดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ต้องนะครับ ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาฝึกต้องฝึกนะครับไม่ฝึกก็ มันก็พูดไม่ไปอ่ะนะครับเพราะถ้าฝึก อะไรที่ไม่ฝึกมีไหมครับไฟไหม้น้ำท่วมยังต้องฝึกเลยนะครับฝึกเอาไฟมาจุดกันแล้วมาดับกันนะน้ำท่วมมาหามกันเป็นคนป่วยทุกอย่างต้องฝึกหมดนะครับอะไรที่ไม่ฝึกไม่มีงานประจำเข้าไปก็ต้องมีพี่เลี้ยงกิฟฟารีนเข้ามาก็ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับนี่ผมชอบมากเลยนะครับที่ว่าความรู้นะครับอ่านเอาเองนะครับ เนี่ยวานไปเปิด ในโทรศัพท์ใน Facebook เปิดไปเปิดมาเจอก็เลยยิงเข้ามาในโน้ตบุ๊กนะครับเพราะฉะนั้นความรู้มีค่าที่สุดใช่ไหมครับ เนาะเรียนมาตั้งหลายปีต้องการรายได้ตรงนั้นนะครับแล้วพอเรียนกิฟฟารีนนิดๆหน่อยๆเป็นแสนเป็นล้านเรียนไหมครับ โหสุดยอดมากนะครับอันนี้ชอบนะการทำงาน ปัจจุบันนะครับการแต่งตัวของผมแถวบ้านผมจะแต่งตัวธรรมดาใส่เสื้อยืดแขนสั้นทำสะอาดทำตัวหอมนะครับแล้วแต่สถานที่นะครับถ้าใส่เสื้อเชิ้ตเคยไปแล้วเขาสังเกตบ่อยๆเสร็จแล้วเขาจะกลัวเราทำประกันทำนู่นทำนี่อะไรเขาจะกลัวแล้วแต่งตัวให้เข้ากับเขาเนียนๆท่านนั่งก็ใส่เสื้อกิฟฟารีนเลยนะครับแต่งตัวธรรมดานะครับแล้วก็ขายตรงผมจะพูดคำพูดผมจะไม่สวยแต่ว่ามันได้ผลนะครับผมทำแล้วมันได้ผลดีจริงเลยครับขายตรงผมบอกว่าไม่ใช่ขายตรงนะของกิฟฟารีนของเราซื้อตรงคนขายอยู่ที่ศูนย์เราซื้อตรงคนที่สมัครก็ซื้อตรงทุกคนซื้อตรงหมดตรงจากโรงงานไม่ได้ผ่านดาราใช่ไหมครับ ตรงไหมตรงไม่ได้ผ่านดาราเลยอ่ะไม่ใช่ขายตรงนะครับ